ต้องเตเผยแรงบันดาลใจกลั่นกรองอย่างหนักกว่าจะเป็นหนังสัปเหร่อพร้อมเปิดที่มาเพลงยื้อถูกบ่มเพาะเกือบ7ปีก่อนถูกนำมาฉายโอบกอดทุกคนประสบความสำเร็จจนกลายเป็นปรากฏการณ์สำหรับสัปเหร่อภาพยนตร์แนวสยองขวัญคอมเมดี้ผลงานล่าสุดของจักรวาลไทบ้านฝีมือการกำกับของต้องเต-ธิติ ศรีนวลที่ตอนนี้ยังคงแรงไม่หยุดรายได้พุ่งทะยานทะลุ300ล้านบาทแล้วโดยวิธีการเล่าเรื่องที่จริงใจและยังคงความสนุกม่วนชื่นอัดแน่นด้วยเสน่ห์สไตล์ไทบ้านพร้อมเพิ่มเติมความหลอนแบบหนังสยองขวัญแต่แก่นแท้ของหนังเรื่องนี้กลับทำให้หลายคนต้องหลั่งน้ำตาโดยการหยิบเรื่องราวความตายมาเล่าผสมกับความเชื่อของคนไทยผ่านพิธีและวิถีของพี่น้องชาวอีสานได้อย่างลึกซึ้งในหลายมิติซึ่งสัปเหร่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านโนนคูนในจักรวาลไทบ้านเมื่อเจิดเด็กหนุ่มวัย 25 ปีที่เรียนจบกฎหมาย 7-8 ปีโดยมีพ่อสัปเหร่อศักดิ์ทำอาชีพสัปเหร่อเขาหวังว่าจะไปสอบเป็นทนายหรือปลัดอำเภอแต่ต้องมาช่วยพ่อเป็นสัปเหร่อเพราะพ่อป่วยจนต้องมาช่วยพ่อทำงานแต่ก็ลังเลเพราะเกิดเป็นคนที่กลัวผีมากๆและต้องมาทำงานกับศพขณะที่เซียงอกหักจากรักและพยายามบวชเพื่อลืมแฟนเก่าใบข้าวแต่สุดท้ายต้องมาเจ็บปวดเพราะใบข้าวต้องจากไปและทำใจไม่ได้จึงหาวิธีที่จะเจอกับใบข้าวในโลกหลังความตายจึงเรียนรู้และศึกษาทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับการเจอคนที่ตายไปแล้วและไปปรึกษาสัปเหร่อศักดิ์พ่อเจิดที่ทำพิธีถอดจิตไปในโลกของความฝันสามารถเจอคนที่ตายได้สัปเหร่อศักดิ์มีข้อแลกเปลี่ยนในการทำพิธีให้โดยเซียงต้องมาช่วยเจิดทำงานสัปเหร่อเพราะเจิดเป็นคนที่กลัวผีมากๆและต้องทำศพแทนพ่อเซียงเป็นคนสุดท้ายที่จะได้ทำพิธีถอดจิตให้ก่อนตายสุดท้ายทุกอย่างมีเวลาของมัน มันคือธรรมชาติของความจริงทุกคนเรียนรู้และเข้าใจการยื้อและการเสียคนที่รักจากไปซึ่งนอกจากตัวหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามแล้วเพลงประกอบภาพยนตร์ก็ได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นเพลงลาคำเอ่ยขับร้องโดยสารสารศิลป์ที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้าและล่าสุดกับเพลงยื้อซึ่งเพลงนี้ได้ศิลปินอีสานสายกวีติ๊กปรีชาปัดภัยและนักแต่งเพลงมือทองสายอินดี้ที่โดดเด่นในการใช้คำสละสลวยมาขับร้องพร้อมลงมือเขียนเนื้อเพลงและทำนองเรียบเรียงและ Mix and Master โดย On Board Studio ซึ่งปรีชาได้โปรดิวเซอร์เองร่วมกับขยะหน้าต้นไม้ ซึ่งเป็นนามปากกาของต้องเตด้วย ทันทีที่ปล่อย MV เพลงนี้ออกมา ก็กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก และตอนนี้กวาดยอดวิว MV ใน YouTube แบบถล่มทลาย ล่าสุด 10 ล้านวิวไปแล้ว หลังจากที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมติดเพลงมาแรง #1 ขณะที่คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ต่างออกมาชื่นชมท่วมท้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ซึ้งกินใจ กับการเผยให้เห็นถึงความเจ็บปวดของการต้องบอกลาคนที่รักจากไปผ่านพิธีทำศพ ส่วนเนื้อเพลงที่ถ่ายทอดถึงความรักที่ไม่อาจยื้อได้อย่างจับขั้วหัวใจ อย่างท่อนฮุกที่บอกว่าความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัว บ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ยานต้องใช้ชีวิตลำพัง ฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ยานต้องกลายเป็นคนถูกลืม กลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญ ถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ นอกจากนี้ใน MV ยังมีซีนที่ขยี้ความรู้สึกของตัวละครอีกหลายซีน โดยปรีชาปัดภัยได้เผยความรู้สึกว่า ความในใจหลายอย่างได้ถูกพูดออกมาแล้วผ่านเพลงนี้ ให้ทุกคนได้ยินมัน เพลงนี้อายุเกือบ 7 ปี ผมเฝ้ารอมานานมาก ผมแต่งมันตอนประมาณปี 60 ขณะที่ต้องเตได้เปิดแรงบันดาลใจและแก่นแท้ของเพลงยื้อนี้ด้วย ประโยคบาดลึกและแทรกใจว่า ความตายมันฆ่าเราได้ครั้งเดียว แต่ความรักมันฆ่าเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย ก่อนจะบอกว่ามีคนเคยบอกกับผมไว้ว่า ถ้าเราเขียนบทหรือต้องเล่าเรื่องอะไรสักอย่าง เราควรเล่าเรื่องที่ใกล้ๆตัวก่อนนะ มันจะทำให้เราเข้าใจมันง่ายขึ้น และอาจจะทำมันได้ดี และไม่ยากเท่ากับเรื่องที่เราไม่รู้ แต่สำหรับผม เรื่องนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องความตาย เพราะผมคิดว่ามันใกล้ตัวผมมากๆ และใกล้จนเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่พอจะเล่าเรื่องความตายจริงๆ ทำไมมันรู้สึกว่ายากมาก และเล่ายากมากที่จะทำให้เราเข้าใจมัน ถ้าเราต้องตั้งคำถามว่าความตายคืออะไร คงมีหลายคำตอบที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจคิดว่าความตายคือจุดจบ บางคนอาจคิดว่าความตายคือจุดเริ่มต้น บางคนอาจคิดว่าความตายคือจุดที่เราต้องเจอ สำหรับผม ผมแค่เข้าใจว่าความตายคงสอนให้เราใช้ชีวิตและเรียนรู้ความตายจากการสูญเสียในชีวิต สูญเสียคนที่รัก คนที่ใกล้ชิดมิตรสหาย และหญิงชาย หรือสิ่งมีชีวิตที่เราอาจไม่รู้จัก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความตาย แต่อาจคือใจ สิ่งที่ชอบทำร้ายใจไม่ใช่ความตาย แต่อาจคือปาก เรามักจะวิ่งตามในสิ่งที่กำลังจะเสียไปเสมอ ทั้งที่ตอนที่มีชีวิตอยู่ หลายครั้งเราเลือกที่จะเดินหนีมัน จงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ ก่อนที่ผู้กำกับคนดังจะทิ้งท้ายถึงแรงบันดาลใจในการกลั่นกรอง ก่อนจะออกมาเป็นหนังสัปเหร่อว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จไหม แต่ผมก็คงเข้าใจว่าความสำเร็จ มันมักอยู่กับเราเป็นเวลาสั้นๆ และทุกความสำเร็จนั้นจะมีคนยินดีจริงๆกับเราไม่กี่คน แต่หนึ่งในนั้นก็คงเป็นตัวเอง ตัวหนังอาจทำให้คนผิดหวังที่คาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้เยอะ แต่ผมมันบ้าไปที่อยากทดลองเล่าเรื่องธรรมดาธรรมดาด้วยความจริงที่เราพบเห็นผ่านวิถีชีวิตคนอีสานยุคใหม่ ที่ตั้งคำถามกับความเชื่อ พิธีกรรมที่กำลังจะหายไป ความงดงามและเล่าเรื่องราวความตายที่เราต้องเจอ ตอนเขียนบทผมคิดเยอะมาก ระหว่างใส่ตัวตนที่เป็นเราอยู่ หรือเราจะเอาใจกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามไทบ้านเป็นหลัก การทำหนังเรื่ององค์ประกอบคงเยอะมาก เราจะเป็นตัวของตัวเองทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ พยายามเอาสิ่งที่คนต้องการใส่ไปในหนังผ่านความต้องการของเราบ้าง อย่างน้อยถึงไม่มีคนชอบ ก็คงมีเราแหละคนหนึ่งที่ชอบมัน หวังว่าทุกคนอาจจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้นะครับ ผมอาจเป็นคนไม่เก่ง และไม่คิดว่าตัวเองเก่งเลยนะครับ แต่ผมแค่อยากจะเป็นคนที่โชคดี มีคนรัก และคนให้โอกาสเยอะมาก และผมก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ รอบข้างที่มีแต่คนเก่งๆ มาก ทำให้ต้องเรียนรู้เยอะขึ้น ผมต้องตั้งใจมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และผมต้องเป็นมนุษย์มากขึ้น เรียนรู้แก้ไขเข้าใจและเติบโต สุดท้ายต้องเตได้ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เขาได้รับความสำเร็จในงานครั้งนี้ ภาพ Facebook ต้องเต ต้องเตทิติ เซิร์งมิวสิก ไทบ้านชาแนล